ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free นอกจากราชบุรีเนี่ยมีทีมบอลมังกรที่ฤดูกาลนี้บินสูงถึงที่ 4 นี่ยังเป็นจังหวัดที่มีขนมที่ปังและสร้างสรรค์ที่สุดในโลกครับ หลายคนเนี่ยวาดรูปเหมือนได้ วาดสวยได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนมี imagination มีจินตนาการ เปลี่ยนศพนกที่ตายสู่ความงามได้ เปลี่ยนโลกของเบเกอรี่ใช้ส่วนผสมที่ทำขนมเนี่ยมาสอนปรัชญา เปลี่ยนขนมปังเป็นงานศิลปะ ฉายาเขาก็คือเทพศพขนมปังฮะ แต่เราเปลี่ยนชื่อแล้วเรียกเขาว่าเอกเสกขนมปัง หลังจากพี่เอกได้มอบงานให้กับแชมป์มิวดิโอแล้วก็วาดรูปวิวจาก Bakery Ingredients ทางเราก็มีของขวัญชิ้นเดียวในโลกมาฝากเช่นกันครับ นี่คือเสื้อราชบุรีตัวเดียวในโลกครับ มูลค่า priceless มีเงินแค่ไหนก็ซื้อไม่ได้นะฮะ วาดแฟชั่นจัดไปโดยคุณวิว นักกีฬานางงามนางแบบออสลีดแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีทีมกีฬาในยุโรปมาจีบให้ช่วยดีไซน์เสื้อแล้วนะจ๊ะ ดังนั้นหากใครสนใจอยากจะเพิ่มสีสันให้แฟชั่นมันยิ่งขึ้น ก็มาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ติดต่อได้ที่ Vigo Gal พี่น้องครับ พี่เอกนี่เป็นศิลปินที่ยูนิคมากนะครับ แม้ว่างานของเขาเนี่ยจะถูกชื่นชมไปทั่วโลก แต่พี่เอกมีความสุขที่ได้มาขายขนมปังในตลาดครับ แต่ก็มีบทเรียนที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าแม่ค้าพ่อขายทุกคนเนี่ยอยากจะขายดี แต่บางครั้งดีเกินไปก็มาพร้อมกับความเสียหายฮะ ตลาดที่พี่เอกอยู่นี่เปลี่ยนไปมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีร้านไก่ทอดที่เขาบอกขายดีเกินครับ ขายดีมากมันวุ่น อยู่ดีน้ำมันเนี่ยมันท่วมกระทะออกมา แล้วก็ไฟลุก ทางร้านก็ตกใจอ้าวมีไฟก็เอาน้ำมาราด ปรากฏว่าไฟที่ลุกเจอน้ำที่ราด ไฟยิ่งลุก และหลังคาในแทนที่จะกันไฟกลับไวไฟตลาดเกือบวายครับ นี่คือบทเรียนสุดสำคัญนะครับว่าการขายของแบบบ้านๆเนี่ยมันคือเสน่ห์ แต่ว่าต้องให้ความรู้ด้วยว่าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน อย่างไฟลุกเนี่ยห้ามใช้น้ำสาด แต่ต้องทำยังไง นะฮะต้องให้ความรู้ด้วย เพราะว่าผมได้ข่าวมาว่าหลังจากที่เกิดเหตุ หลังคาที่มันไวไฟที่เกือบจะเผาทั้งตลาดเนี่ยไอ้ส่วนที่มันไม่ไหม้เนี่ยก็ยังคงไม่มีใครมาทำอะไร ดังนั้นถ้าเกิดใหม่ก็ไหม้เหมือนเดิม ไม่ผิดที่พลาด แต่ถ้าพลาดแล้วไม่เรียนรู้ สู้แค่ไหนก็ตาย และพี่น้องครับไปราชบุรีครั้งนี้ก็มีเสื้อราชบุรีรุ่นพิเศษครับ พิมพ์ชื่อแชมป์เนี่ยแหละครับ วันนี้จะมาแจกให้กับแฟนๆแชมป์จัดไปง่ายมากเลยนะครับ เข้าไปที่ TikTok และ IG แชมป์จัดไป ไปดูรูปครับ ไปหาแฮชแท็กพิพิธภัณฑ์ของเราครับแชมป์มิวดิโอเข้าไปก็จะมีช็อตเด็ดกีฬาศิลปะมากมาย ดูเลยครับ ชอบรูปไหนชอบชิ้นไหนที่สุด เม้นใต้รูปครับ ว่าชอบรูปนี้พร้อมกับเหตุผลว่าเพราะอะไร และอย่าลืมนะครับ ใส่แฮชแท็กแชมป์ราชบุรี สะกดแชมป์ให้ดีๆนะครับ เม้นไหนโดนใจแชมป์จัดไป